สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับวันนี้ครับอย่ากระพริบตาครับผมใครที่มองหารถกระบะจากอุดรรถบ้านคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะผมรถสวยสภาพนางฟ้าแบบนี้ต้องเอามาครับต้องอยู่กับเรานะครับผมว้าวๆฮะราคาเบาๆด้วยนะครับผมคันนี้พิเศษสุดๆฮะแสนกว่าบาทเท่านั้นครับผมน็อตไม่ขยับสักตัวครับผมสีสวยสดใสมากๆเลยนะครับผมเป็นตัวแคปเปิดได้ครับผมอ่าว้าวๆฮะตัวสูงจากโรงงานครับผมนี่ครับผม Mazda BT ห้าสิบ Pro High Racer นะครับผมนี่ครับผมสวยกริบๆเลยครับผมสภาพนางฟ้าวิ่งน้อยครับผมรถอุดรธานีแท้ๆฮะสุดยอดเลยนะครับผมและข้อเสนอพิเศษสุดครับผมเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะฮะไม่ต้องใช้เงินนะฮะผ่อนสบายๆ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ
เล่มทะเบียนมาพร้อมเลยนะครับผมเอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับผมเป็นเล่มเดิมๆเลยนะครับผมตั้งแต่ป้ายแดงครับรถปี สองพันสิบสอง แท้ฮะและเป็นมือแรกป้ายแดงนะครับผมมีเพียงการโอนระหว่างในครอบครัวนามสกุลเดียวกันนะครับมาดูตัวรถกันต่อเลยนะครับผมนี่ฮะรถสวยสดใสปิ๊งๆเลยนะฮะสภาพสุดยอดมากครับผมสีสวยสดใสฮะไม่ต้องไปเก็บสงเก็บสีครับผมบอดี้บางเฉียบครับผมไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนดีๆรับคืนครับนี่ฮะสภาพสีสวยๆแบบนี้ครับผมเป็นรถอุดรธานีแท้ๆฮะรถอุดรเราตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับผมเป็นตัวสูงจากโรงงานครับผมแคปเปิดได้ครับ High Racer นะครับผมเป็นตัวสูงจากโรงงานครับนี่ฮะบันไดข้างอะไรมาพร้อมสับเลยครับผมยางสวยดอกหนาๆเลยฮะสภาพพร้อมใช้งานฮะใช้กันได้ยาวๆครับผมช่วงลงช่วงล่างใสกริบเลยนะครับผมดูฮะสภาพสีเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับว้าวๆเลยฮะสวยงดงามมากนะครับผมกระบะนางฟ้าคันนี้ไปดูภายในกันต่อเลยครับผมพวงมาลัยนี่สวยจัดจริงๆนะฮะบอกเลยครับผมรถสดมากๆนะครับผมวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กว่าโลนะฮะว้าวๆฮะเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับผมเครื่องส่งเครื่องเสียงใช้ได้ครับแอร์เย็นเฉียบครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับผมระบบไฟฟ้าครบถ้วนฮะเบาะดีๆฮะเบาะสวยๆจากโรงงานเลยฮะไม่มีการซ่อมเบาะเปลี่ยนเบาะฮะไม่โทรมไม่ขาดเลยครับผมดูแลมาดีมากๆครับผมนี่ฮะรถมือเดียวเลยนะฮะรถอุดรเรานะครับผมแท้ๆเลยฮะสวยสุดยอดมากฮะดูเลยส่งประกวดได้เลยนะฮะกระบะสภาพแบบนี้ฮะสภาพภายในแบบนี้หลอกกันยากครับผมแหม่ รถสภาพนี้นะฮะกระบะแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วฮะแสนกว่าบาทฮะมาดูห้องเครื่องกันเลยครับผมเสียงเครื่องเพราะดีมากครับผมน็อตไม่ขยับเลยครับผมเสียงเครื่องเพราะฮะเครื่องเดินดีไม่มีปัญหาครับผมไม่ไอไม่พ่นนะฮะเครื่องสดๆเลยครับผมแน่นๆนะฮะฟิตๆเลยดูเลยฮะน็อตนิ่งๆเลยครับผมนี่ฮะรอยสแตมป์บนคานนะฮะครบถ้วนครับผมไม่มีแกะนะฮะน็อตสวยๆครับผมน็อตไม่ขยับครับอ่าเดิมๆฮะรอยสแตมป์บนคานสติกเกอร์ทุกอย่างครบฮะสวยจัดมากๆครับผมไปทดลองขับกันเลยครับผม ออกตัวนะฮะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์ธรรมดาหก speed ครับผม อัตราเร่งดีมากครับผม ขับแน่นๆเลยฮะฟิตๆฮะ ได้ feeling ดีมากครับผม การเกาะถนนดีมากครับผม เมื่อถึงจังหวะที่ควรเปลี่ยนเกียร์จะมีไฟ shift บอกนะฮะ อ่า นี่ฮะ เวลาเราขับขี่ครับผม เหมือนมีคนนำมีคนนำร่องให้นะฮะ จังหวะเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงไหนรอบที่เหมาะสมตรงไหนนะครับผม กระบะ Mazda นี่บอกเลยครับ การขับขี่สมรรถนะเป็นเยี่ยมครับผม ในราคาเบาๆครับผม นี่ฮะ ซื้อสดก็ได้นะครับ แสนกว่าบาทเท่านั้นฮะ หรือใครจะจัดไฟแนนซ์ครับผม เครดิตดีออกรถศูนย์บาท ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ หกสิบ งวดครับผม เบาๆเลยฮะ มีเงื่อนไขอะไรอย่างไรมาคุยกันนะครับผม มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บอกเลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ